ตอนนี้นะครับ
เอาทำมีรายการมา
เรามา เป็นมาดูเชฟผู้ท้าชิงนะครับ ในการในรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับเขาเป็นเอ่อเป็นช่างซ่อมจากเชฟโรเลตนะครับ <laughs> เอาเป็นเชฟเชฟกระทะเหล็กนะครับไม่ใช่เชฟโรเลตนะครับ ตอนนี้คุณเอ่อคุณชาคิดครับ ตอนนี้
ที่เราอยู่
เชฟกระทะเหล็กกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังใส่ถั่วอยู่ครับ
เอ่อเพื่ออะไรครับใส่ถั่วลงไปบนปีกไก่เนี่ยครับ
ขอทำให้อร่อยขึ้นนะครับเป็น
ทำให้ถั่วอร่อยหรือให้ไก่อร่อยครับ
ให้ไก่อร่อยขึ้นนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมของผมอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่มีถั่วใช้อะไรครับ
ใช้ยาบ้าครับ
<laughs> มึงแดกไป ขอโทษเลยครับ คุณเชฟครับ มึงแดกไปมึงไม่ดิ้นทั้งคืนเลยครับ
ขอคงไม่ดิ้นนะครับพี่
ทำไมครับ
เพราะยาบ้าเป็นของเก๊ครับผม
อ๋อ
ของปลอมครับ
ทำขึ้นมาเอง
ได้ข่าวว่าเชฟไปทัวร์ประเทศจันทร์มาครับ แล้วได้หลงกับ ผู้ไกด์ผู้นำเที่ยวครับ เชฟได้ทำไงบ้างครับ ขั้นตอนแรกที่
ขั้นตอนแรกเออบอกตำรวจว่า
ว่าครับ
มียาบ้าให้ครอบครองครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ ได้อยู่ในคุกกินข้าวได้สะดวกหน่อยนะครับ
แล้วติดสองสามวันแรกเขายังไม่เอาข้าวไว้กินไม่กินยังไงครับ
ก็สั่งให้โทรโทรหาแม่ก่อนนะครับ
อ่าตอนนี้ครับคุณชาคิดครับเรามาดูนะครับ ถั่วที่เชฟออฟเชฟช่างต้อมจากเชฟโรเลตครับ ได้วางได้วางถั่วลงไปลงปีกไก่ครับ มันจะทำให้ถั่วรสชาติดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาถั่ววางลงไปเลยครับ มันไม่กินถั่วอย่างเดียวครับ
ก็
เว้ยแค่นี้นะ